สวัสดีค่ะ กลับมาอีกครั้งค่ะ ในวันนี้นะคะ EP 52-66 ค่ะ กับสวัสดีท่านลูกค้าใจดีที่ให้การสนับสนุนซื้อสินค้าของช่างอรัญอินเย็นมาโดยตลอดนะคะกราบสวัสดีท่าน FC ผู้น่ารักที่ให้เกียรติติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน ให้คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ช่างอรัญ มาโดยตลอดค่ะ EP 52 ในวันนี้นะคะ ก็เดี๋ยวดิฉันจะ ถ่าย รูปมีดสวยๆทีละเล่มทีละเล่มให้ดีกว่าค่ะ เพราะว่า อาจจะช้าหน่อยนะคะ ช่างอรัญรอไปก่อนนะคะ เพราะว่าคุณลูกค้า ให้ ข้อแนะนำมาว่าแคปหน้าจอยาก ถ่ายให้ชัดๆหน่อย บางทีก็ไม่ได้อยากฟังช่างอรัญกับดิฉันโม้นะคะ ก็ดูตรงนี้ก็แคปมาได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะถ่ายให้ แบบแคปได้ง่ายๆเลยนะคะ เผื่อสนใจเล่มไหนที่ช่างอรัญยังไม่ได้นำเสนอ ก็โทรสอบถามค่ะ ทักแชททักไลน์มานะคะ ไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรนะคะ ได้พูดคุยกันก็ยังดีค่ะ ให้ โทรมานะคะ ยังไม่พร้อมก็จับจองกันไว้ก่อนได้ค่ะ เก็บไว้ให้ได้นะคะ ช่างอรัญยังไม่ต้องมานะคะ ดิฉันจะทำ ถ่ายไอ้มีดอะนะคะ ทีละเล่มช้าๆอย่างเงี้ยค่ะ เผื่อท่านลูกค้าแคปหน้าจอ มาเดี๋ยวช่างอรัญก็ไม่ต้องได้หมุนไงค่ะ ก็จะได้บอกกันราคาเล่มอะไรได้เลย ช้าๆนะคะ นี่เลย แต่ถ้าลูกค้าแคปหน้าจอมานะคะ วันนี้ช่างอรัญจะนำเสนอกี่เล่มคะเนี่ย
มาแล้วครับ
มาแล้วก็เข้ามาเลยค่ะ
มาแล้วนำเสนอ สองเล่มสามเล่มครับ
หนึ่ง สองเล่ม นะคะ
อันนี้นี่มันของเก่า
แล้วก็จะมีอีกเล่มหนึ่งเห็น
ที่
ขึ้นชั้นไว้ตรงนี้ถ่ายไว้ก่อน
อันนั้นอ๋อยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จอันนี้
ยังไม่เสร็จ อันนี้คือถ่ายขายหน้าช่างไว้ค่ะ ว่ายังไม่เสร็จค่ะ โอเคไหมคะ โอเคค่ะ 52-66 ค่ะ ช่างอรัญค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ช่างอรัญนำเสนออะไรคะวันนี้
วันนี้ไม่ได้นำเสนออะไรหรอกครับ
งั้นก็ปิดการขายเลยค่ะ ไม่นำเสนอก็ไม่ต้องขายค่ะ
พอดีว่ามันเหลือใบเลื่อยเอ้ยใบเลื่อย ตลับลูกปืน
ใบเลื่อยนะว่าไปนะว่าไปนะ
มันเหลือตลับลูกปืนอยู่3เล่ม
เดี๋ยวก่อน ตื่นหรือยังเนี่ย ดู
มันเหลือตลับลูกปืนอยู่3เล่มก็เลยว่าเอ้าผมยังให้ราคาเดิมอยู่650 บาทผมยังไม่ขึ้นราคาแต่มาชุดหน้านี้ผมขึ้นแน่นอนครับ
อ๋อ
เพราะว่า ยังหาไม่เจอยังหาไม่ได้
อืม
เพราะยังหายากมาก
ค่ะ
ก็แต่ว่าชุดนี้เหลือ3เล่มนี้ผมยังให้650เท่าเดิม
โอ้หมดแล้วหมดเลยนะคะ
นะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับไม่มีละ
ค่ะ งั้นอย่างนี้ค่ะ โชว์เล่มที่1เลยค่ะ
นะครับ
ตลับลูกปืนนะคะ
ครับผมตลับลูกปืนครับ
ค่ะ วัดขนาดเลยค่ะ วันนี้ไม่ต้องหมุนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวดิฉันไปใส่เลขให้
เล่มที่หนึ่งอ้าวนี่อะไรเนี่ย
ลูกค้ากลับไปดูได้ ลูกสาวคุณนะสิคะ
<laughs> ลูกสาวฉันเขียนอะไรไว้เนี่ย
ให้เลขหวยหรือไงคะ
6.8 นะครับ ใบยาว 6.8 ใบกว้าง 1.4 ด้าม 5 สัน 4 นะครับ เล่มนี้สั้นหน่อย น้ำหนัก 200 กรัม
ผ่านไป1เล่มค่ะ
ครับ
เล่มที่ 2ค่ะ
เล่มที่ 2ใบยาว 7.8 นะครับ ใบกว้าง 1.3 สัน 5 ด้าม 5 นะครับ น้ำหนัก 270
เล่มที่2ผ่านไปค่ะ
2
650ทุกเล่มนะคะ
650 ทุกเล่มครับ
ยังไม่ขึ้น850นะคะ
เล่มที่ 3 8 นิ้ว ใบกว้าง 1.4 สัน 4 มิล ด้าม 5 นิ้วนะครับ น้ำหนัก 230
โอเค
นะครับ
หมดแล้ว
หมดแล้วแค่นี้
3 เล่ม
ครับผม อันนี้ก็
หัวตัดแหนบ
หัวตัดแหนบ
ค่ะ 450ค่ะ
450 ใบยาว 10 นิ้วครึ่ง
เหลือเล่มเดียว
เหลือเล่มเดียว ใบยาว
ค่ะ
10 นิ้วครึ่ง
หมดแล้วหมดเลย
ใบกว้างสุด 2.2 นิ้ว
ค่ะ
สันหนา 6 มิล
ค่ะ
นะครับ ด้ามยาว 6 นิ้วครึ่ง น้ำหนัก 560 กรัมนะครับ
หมดเรียบร้อยเดี๋ยวทดสอบเล่มนี้ได้ไหมคะ
อันไหน เอาเล่มไหน
เนี่ยค่ะเล่มนี้ค่ะที่เนี่ยค่ะ
เอาเล่มนี้เหรอได้หมดแหละ
เพราะว่ายังไม่ได้ทดสอบเลย
อันนี้อ๋ออันนี้
ลักษณะนี้ ปลัง
490
490ค่ะ
อันนี้ 490 ใบยาว 11 นิ้วนะครับเล่มเดียวเหมือนกัน
ก็เล่มเดียวเหมือนกันนะคะ ค่ะ
ใบกว้าง 2.2.4
ค่ะ
สัน 5 มิลนะฮะ สัน 5 มิลไล่เรียวปลายเลยนะครับ แล้วก็ด้าม 7 นิ้ว น้ำหนัก 549 550 กรัม
ค่ะ
นะครับ
อันนี้ก็ฟันเหมาะ
ฟันเหมาะ พวกนี้ฟันเหมาะทั้งนั้นเลยครับ
ค่ะ
ระดับงานฟัน
แล้วก็มีนี่ค่ะเดี๋ยวนะคะคุณตาคุณยายนี่250รวมส่งค่ะแล้วก็
อันนั้นแว็กเหรออ๋อแว็กไดย่านะครับ แว็กไดย่า
ไม่เป็นไรโอเคละ
ก็ด้านขวานะฮะ คนด้านซ้ายก็ถือข้างซ้ายแล้วกัน
ถ้าอยาก ได้ด้านข้างซ้ายทำไงคะ
สั่งมาครับ สั่งมาเดี๋ยวจะได้ทำให้ใหม่
ก็ทำให้ใหม่ ค่ะ นี่ทดสำหรับถนัดขวานะคะ
เดี๋ยวให้ยาเดี๋ยวให้คนแก่ นี่สำหรับคนถนัดขวา
ค่ะ และสุดท้ายนี่ค่ะนี่ค่ะพะโล้นี่ค่ะ
ไอ้
พะโล้ปังตอ
ปังตอพะโล้นี่390ราคาเดิมครับยังไม่หมด
ปังตอ
ยังไม่หมด
ปังตออีกรูปแบบหนึ่ง
ยังไม่หมด390 บาท
หมดแล้วเนี่ยเล่มสุดท้ายแล้ว
เหลือเล่มสุดท้ายแล้ว
ค่ะ
อีกเล่มนึงหมดแล้ว
ถ้ารอบใหม่เนี่ย
รอบใหม่จะเป็น450
คือ เพราะว่าเหล็กมันขึ้นราคามาหมดแล้วนะคะที่เราก็เลยยังขายราคาเก่าให้ได้อยู่
ใช่
ค่ะ
ถ้ารุ่นใหม่มานี่450 บาทนะครับ
แล้วก็เหลือตรงนั้น
ตัวนี้เหลือเล่ม390เล่มเดียว
ค่ะ
หมดแล้ว
แล้วตรงนี้ค่ะช่างรันคะนี่ค่ะนี่ค่ะ
ครับ ตัวนี้ใบเลื่อยเยอรมัน
ใบเลื่อยวงเดือน ค่ะ
ใบเลื่อยเยอรมันนะครับสำหรับคน
ทำขึ้นมาใหม่ อีกหนึ่งเล่ม
หนึ่งเล่มนะครับ
พร้อมซอง
1,350 บาท
รวมส่ง
รวมส่งนะครับ
โอเคค่ะ ด้ามไม้ชิงชันนะคะ
ทำมาชิงชัน
ใบน่าจะประมาณ5 นิ้วเนาะ
ใบ5 นิ้วด้าม 5 นิ้วครับ
ค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ สองเล่มนี่ค่ะอันนี้เป็น
อันนี้เอาไว้โชว์
โชว์ ขายไหมคะขายทักมาก็แล้วกันนะคะ
<laughs> ขาย อยากได้ทักมา
ไปเลยค่ะทดลองตัวนี้ค่ะทดสอบตัวนี้ค่ะหัวตัดค่ะค่ะ
เอาไหน เอานี้เหรอ อ๋อ
<laughs> เอ้าใครเอาสติ๊กเกอร์มาติด ข้างหลังอะคะ
ไม่รู้
ระวีนเหรอคะ เดี๋ยวแป๊บนึง
อันนี้มีดพระสำหรับคนทางเหนือนี่เขาจะใช้มีดแบบนี้ทั้งนั้นนะครับ
ใส่อเนกประสงค์ช่างรันไม่เห็นเลยค่ะสะท้อนแสงสุดๆเลยทำยังไงดี
น้องแสง
ย้ายที่เถอะค่ะ
น้องไปอยู่ฝั่งนู้น
ได้
อยู่ข้างหน้านี่เลย
ไม่กระเด็นใส่เหรอคะ
เดี๋ยวจะฟันตรงนี้ เดี๋ยวจะฟันตรงนี้
โอเคงั้นมาทางนี้ได้ไหม
เห็นไหม เห็นไหม
อ๋อโอเคค่ะ
นะฮะ
เห็น ชัดแล้ว
เห็นชัด
แสงดี ช่างรันขยับไปข้างหลังอีกหน่อยได้ไหมคะ เพราะว่าดิฉันขยับไม่ได้แล้ว โอเคค่ะ เพราะงั้นตอนฟันก็จะไม่เห็นแต่กลายเป็นว่าเราจะเห็นตรงกันข้ามก็ได้อยู่
ไม่เป็นไร
ค่ะ อันนี้ปลอดภัยสำหรับดิฉัน นอกจากช่างอรัญทำมีดหลุดมือใช่ไหมคะ
ใช่ ถ้าวันไหนจะฆาตกรรม จัดไป
เก็บไว้สักคนนะคะเอาไว้เลี้ยงดูไว้ดูเล่นนะ น่า อย่าทำดิฉันเลย
นี่นะครับ นี่ครับ หมดปัญหา คมทนคมนานนะครับของผมงานผม
ไม่แหว่งนะคะ
ไม่แหว่งไม่เบี้ยว
โอเค ค่ะ
ลุยลุยงานลุยลุยได้สบายสบาย
450 นะคะ
450 บาท
หมดแล้วหมดเลย
เหลือเล่มเดียวด้วยหมดแล้วหมดแล้ว
<laughs> มาค่ะช่างอรัญ
แล้วสั่งมาก็ต้องรอ
ก่อนจะจากกันค่ะ
ครับผมก่อนจากไปวันนี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็กดอะไรอีกอ่ะ
กดติดตามค่ะ
ก็กดติดตามถ้าไม่กดติดตามก็จะไม่เตือนอีก ก็จะไม่เด้งอีกเนาะ
ไม่ใช่ค่ะ กดติดตามแล้วก็ต้องกดกระดิ่งแจ้งเตือนเขาจะได้เด้งแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆค่ะช่างอรัญค่ะ
อ๋อเหรอ เมื่อไหร่จะรู้เรื่อง
อ่อนใจจริงๆค่ะเอารู้แต่เรื่องมีดก็พอนะคะเรื่องอื่นไม่ต้องไปรู้แล้วค่ะ
โอเคโอเคนั่นแหละผมก็ว่าอย่างนั้นแหละ
ค่ะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
โอเคครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ